Will be tomorrow. Tomorrow will be Wednesday.
เก่งมาก What day was?
Day was yesterday. Yesterday was Monday.
Okay, excellent. Clap your hands. เก่งมากเลยค่ะอ่ะทีนี้ Teacher โมจะให้เด็กดีนะคะ สนทนาการโดยมีคำถาม ถามว่า What is your name? คุณชื่ออะไร How old are you? คุณอายุเท่าไหร่แล้วก็ Nice to meet you. ยินดีที่ได้พบคุณ Nice to meet you too. ยินดีที่ได้พบคุณเช่นกัน You understand? โอเค อ่ะ Teacher โมจะ sample ก่อนนะคะ Teacher โมจะเป็นคนถามเด็กๆ โอเคไหมคะ One clap. One clap. What is your name?
My name is T.โม.
How old are you?
I am 6 years old.
Okay. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay, goodbye. Very good. โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้คุณแอนฟิลกับใครดี พิมมี่ก็ได้ค่ะ โอเค ขอมีเพื่อนดูนะคะ โอเคค่ะ โอเค
Hello. What is your name? My name is Timmy. How old are you? I am 6 years old. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye.
โอเค เก่งมาก Good job. Clap your hand, your friend. เก่งมากเลยค่ะอ่ะ ทีนี้ Teacher โมจะให้เด็กๆทุกคนได้พูดกันนะคะนับหนึ่ง จะถามเพื่อนหนึ่งมายืนข้างหน้าค่ะ Number one นับหนึ่ง โอเค นับหนึ่งโอเค เก่งมากค่ะ คนนี้มีเพื่อนไหมคะทีนี้เวลาเจอกันทำยังไงคะอ่ะเจอกันค่ะทำเลยเหมือนเมื่อกี้ Teacher โม
What is your name? My name is Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye.
How old are you?
Teacher โมเสร็จแล้ว
เปลี่ยนกัน
Hello.
Nice to meet you. Bye. Okay, very good.
My name is Daniel.
เปลี่ยนกันหรือยังคะ
How old are you?
โอ เค
I am 6 years old. Nice to meet you. Nice to meet you too.
เปลี่ยนกันถาม โอเคคนนี้เป็นคนทัก
เสร็จแล้ว
Hello. โอเคใครเสร็จแล้ว sit down, please. คู่ไหนเสร็จแล้ว sit down โอเค คู่ไหนเสร็จแล้วนั่ง Three and three and 4 me Okay, sit properly. Sit properly. Be quiet, please. ลองนั่งฟังดูซิมีเสียงอะไรไหมได้ยินเสียงอะไรไหมคะวันนี้นะคะ Teacher โมมีตัวแทนคนเก่ง คุณแอนฟิลนะคะ Teacher โมจะเป็นนักเรียน ให้คุณแอนฟิลเป็น Teacher โม โอเคไหมคะ ปรบมือให้คุณแอนฟิลค่ะ แอนฟิลอยู่ตรงกลางนะคะ วันนี้แอนฟิลจะเป็นคนสอนเพื่อนๆนะคะทำคำสั่งตามคุณแอนฟิล You understand?
Yes.
โอเคค่ะ วันนี้ teacher ไม่ค่อยสบาย ก็เลยให้เพื่อนเป็นคนสั่งแทน teacher โมนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ คุณแอนฟิล Are you ready?
Yes.
โอเค
Yes. Ready.
โอเคค่ะ สั่งเพื่อนเลยอยากให้เพื่อนทำอะไร
Stand up. Walk. Run. Stop. Sleep. Stop. Wake up. Stop. Play.
Play football อะไร Play football. Play football. Play football. โอเค
Stop. Eat.
Eat เหรอ Eat เหรอ Eat banana.
Eat banana.
แกะกล้วยด้วย Yummy, yummy, yummy. Stop. Sing. โอเค โอเค อ่ะ No, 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 no. Then, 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 then. โอเค โอเค สั่งเพื่อนต่อนะคะ หมดหรือยัง มาแล้วสั่งให้เพื่อนทำอะไร Sit down.
Sit down, please.
โอเค
Stand up. Sit down. One cup.
Sit properly.
Two cup. Three cup. Four cup.
ทำด้วยค่ะ นับด้วยครับ
Five cup.
One, four.
I have two hands, the left and the right. Who
ทำด้วยลูกทำด้วยค่ะ
am I? The king and five.
Clap that's
And five.
three, one,
One, two, three,
green little cat and
two, two, three.
โอเค
Five and one, two, two and two, four, three and three, and six for me.
ทำด้วยค่ะ
Four and four, eight,
ดังๆเก่งมากค่ะ
five and five, eight.
Clap your hand. Play ทำด้วยค่ะคุณครู ดังๆค่ะ Louder please. ทำด้วยสิคะแอนฟิว ฉันทำอาหารชูสองมือลูก ฉันสนุกสนานมาก มาเถอะแม่
ที่ไหน
พูดดิ
ใหญ่
ไข่เอ๊ะเบคอลอยนะ
นะเขาพวกเรามีความสุข We are happy ต้องขุดหามะนาวเลมอน
คุณแอนฟิว
กระดูกช้ำน้ำหนึ่งตัวเลข
เล็ก
สมองคอสูงลูกมือตอกต้องกินกินอาหารเช้านี้เบรกฟาส
โอเค Clap your hand.
เป็นลาน
No พอแล้วค่ะ อะไรคะหน่วยอะไรเอ่ย วันขึ้นปีใหม่นะคะ วันขึ้นปีใหม่จะตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปีคะ1เดือนอะไรคะ1เดือนมกราคมภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเดือนมกราคม โอเคค่ะ January นะคะเดือนมกราคม ทีนี้มาดูค่ะ ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่มีอะไรบ้างคะ ปล่อยนกปล่อยปลาใช่ไหมคะและกิจกรรมในวันปีใหม่มีอะไรบ้างเอ่ย ทำอะไรคะทำความสะอาดบ้าน
ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยสายรุ้งด้วยใช่ไหมคะ ใครมีสายรุ้งก็เอามาตกแต่งหน้าบ้านของตัวเองเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อเขาจะได้รู้ว่านี่คือวันปี ใหม่นะคะโอเคค่ะ
งานเลี้ยง
งานเลี้ยงจัดงานรื่นเริงนะคะโอเคค่ะร่วมการสังสรรค์ทานข้าวรับประทานอาหารร่วมกัน จับฉลากของขวัญเพื่อแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพื่อแลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกัน
โอเคให้หลวงตา
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
โอเคให้หลวงตา
ทำบุญตักบาตรใช่ไหม โอเคต่อมาคืออะไรคะ
ไปเที่ยว ขอพรผู้ใหญ่
กับขอพรผู้ใหญ่ใช่ไหมคะถ้าเราไปในช่วงเทศกาลส่วนมากเราก็ถือของขวัญไปด้วยใช่ไหมคะ ไปกราบขอพรผู้ใหญ่มีของขวัญเล็กๆน้อยๆไปกราบท่านใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะโอเคมาดูคำศัพท์วันขึ้นปีใหม่คืออะไร คุณ New Year Day มีตัวอะไรบ้างคะ
A W Y A A R
D
D
A New Year Day วันขึ้น โอเคค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ New Year Day โอเค very good clap your hands โอเคค่ะ thank you ครับ ครับโอเคถัดไปค่ะ What is M ออกเสียงค่ะ โอเคค่ะ E A ใครเป็นเด็กดีมองมาทางนี้ ใครเป็นเด็กดีมองมาทางนี้ ตัวอะไรคะ แอะก็ได้ก็ได้แอะ หรืออ่ะ A แอะ D โอเค excellent L
ปกติ
โอเค เอาใหม่ค่ะ
A
โอเค เก่งมากเลยนะคะ อันนี้คือคำศัพท์ที่ยังไม่เรียน Teacher โมจะให้เด็กๆช่วยกัน New Year Day โอเคไหมคะขอคนเก่ง โอเค คุณภูมิ ตัวอะไรก่อนคะอันแรก N โอเค N เดี๋ยว teacher โมจะให้หนูยกมือ teacher โมจะเรียกค่ะคุณ คุณยกก่อน ตัวอะไรคะ E ต่อมาตัวอะไร เอามือลงก่อนค่ะ ตัวอะไรคะ โอเค W คุณ ตัวอะไรคะ Year ตัวอะไร Year โอเค เก่งมากเลย โอเคค่ะคุณ ตัวอะไรถัดไป
คุณซิน ไม่ได้เลย
โอเค ตัวอะไรคะ E ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ คุณ T.โมค่ะ หนูจะจับกับเพื่อนเหรอ โอเค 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 E A ตัวไหนตัว A โอเค เก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวให้คุณนิรินก่อน นิรินตัว R ไหนตัว R ไหนตัว R โอเค พี่นี่มาค่ะ โอเค หนูจะหยิบตัวอะไรคะ นั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนหยิบตัวอะไรคะ D ไหน D D โอเคตบมือให้นิรินค่ะ โอเค เก่งมากเลยยืนตรงนี้ D แล้วอะไรคะ นั่งค่ะ ไม่เอา ไม่น่ารักแล้ว โอเคคุณ คุณเตอร์ โอเค นี่มู เก่งมากค่ะ โอเค อ่านพร้อมกันค่ะ อ่านว่าอะไรคะ New Day โอเคค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน ข้างในออกเสียงพร้อมกัน one two three โอเค ออกเสียงค่ะ one two three ออกเสียงพร้อมเพื่อนค่ะ โอเคคนต่อมา โอเค No ดูก่อน โอเค
Y E A
คุณนิรินค่ะตัวอะไรคะ D นิรินออกเสียง D โอเค คุณแอนฟิล โอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะเยอะแล้วเปลี่ยนเพื่อนบ้างนะคะ เก่งทุกคนค่ะ โอเค ออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ่านพร้อมกัน repeat
Dog is a dog. Dog is big. Dog is a big dog.
โอเค พร้อมกันคุณแอนฟิล
A cat. Cat is a cat. A fat cat. Cat is a fat cat. A hen. Hen is a hen. The hen is red. Hen is a red hen. A bear. A bear. The cat. The cat is white.
Yes อ่ะ
A bear. The fat cat is in a big bag. ใครระบาย
โอเคอ่านพร้อมกันค่ะ
I am a bee. I can fly. I am a boy. I can say hi. I am a horse. I can run. I am a girl. I can say hi.
โอเค clap your hand เก่งพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว
Mommy.
one clap พร้อมแล้ว one clap
One.
ไม่ได้ยินเสียงอย่าเพิ่งเล่านะคะ พร้อมแล้ว one clap ขยับมาค่ะ ขยับมาค่ะ โอเคค่ะ ไม่เล่นค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว โอเคค่ะ แอนฟิลแนะนำตัวก่อนเลยครับ
Good morning.
Good
Good
afternoon.
afternoon. My name is นายพัฒน์ยาชากล I live in and well. I am 6 years old. I am in kindergarten. Kindergarten at Adama School. I am advisor is I live in Mukdahan. My advisor is Teacher จินตนาเชื้อบางคำ I like an elephant.
And elephant.
An elephant. When I grow up, I want to be a chef. Thank you very much.
วันนี้ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
วันนี้ผมจะ จะมา
เล่าอะไรคะ
เล่านิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ The อะไร
The Wolf and the Lamb.
โอเค ต่อมาคนที่สองค่ะ
มีข้างหนึ่ง
ไม่เล่นค่ะแคนฟิล
I am 6 years old. I am in kindergarten. She's learning at Urban Nursery School. I am my teacher จิตรดาเชื้อวังคำ I live in มุกดาหาร I like cat. When I grow up, I want to be a fireman. Thank you. วันนี้จะมาแสดงเป็นหมาป่า
ค่ะเก่งมากเลย
My name is Winnie. I am 6 years old. I am in kindergarten. Teacher Language at Anuban Nursery School. I live in Mukdahan. My and my
โอ้แสดงเป็นอะไรคะ
เช้า There was a wolf กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่งมันเดินผ่านหนองน้ำเล็กๆใกล้ที่อยู่อาศัยของมันมันเหลือบไปเห็นเจ้าลูกแกะกำลังกินน้ำอย่างมีความสุข
He saw a lamb happily drink water.
He saw a lamb happily drink water. ในขณะนั้นมันรู้สึกหิวพอดี I am hungry. ฉันหิวจังเลย เจ้าหมาป่าจึงคิดวางแผนจับลูกแกะกินเป็นอาหาร แต่ว่ามันไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่ามันเป็นหมาป่าอันธพาลที่อะไรว่ามันเป็นหมาป่าที่อันธพาลดุร้าย จึงยังไม่อยากฆ่าลูกแกะตัวนั้น เจ้าหมาป่าจึงไปหาลูกแกะ
The wolf walked up
The
to the lamb
The wolf walked up to the lamb
that was drinking water and said,
The wolf drinking water.
Okay.
อะไรกันนี่เจ้าคีรี
What?
What is this?
เจ้ากล้าดี
เจ้ากล้าดีอย่างไรทำไมลูกถึงทำให้น้ำท่านกินไม่ได้ แต่ต้องกินให้ I'm sorry, but I don't think ฉันเสียใจแต่ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถทำให้น้ำมันตรงท่านกินไม่ได้เพราะฉันอยู่ป่าน้ำจะทำให้น้ำมันอยู่ตรงจุดที่ท่านยืนอยู่ได้อย่างไร บางทีมันอาจจะเป็นไปได้ แต่เมื่อเดินก่อนเจ้าคนพาลเจ้าได้ด่าข้าลับหลั
มันจะเป็น
มันจะเป็นไปได้อย่างไรเมื่อ
เรากู
เรากู yet และเมื่อตอนนั้นฉันยังไม่เกิด
I was not
I was not yet born.
หมาป่าพูดอย่างโมโหค่ะ
หมาป่าพูดอย่างโมโห
Angry อะไรกัน
อะไรกัน เจ้ากล้าดีอย่างไร
ชายช่างไม่มีความละอาย
เจ้าช่างไม่มีความละอายครอบครัวเจ้าถึงครอบครัวของข้า ถ้าไม่ใช่เจ้า ก็คงเป็นพ่อของเจ้า สิ้นคำสั่งพอสิ้นคำพูดของหมาป่ามันก็กระโจนเข้าไปใส่ลูกแกะแล้วฉีกเนื้อกินโดยทันที
โอเค excellent ครับ your hand โอเคค่ะนิทานเรื่องนี้ พูดว่าอะไรคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
คนพาลมักมี
คนพาลมักมีเหตุผลใน
ที่จะทำไม
ที่จะทำชั่ว
โดยไม่ให้
โดยไม่ให้ผู้อื่นกล่าวหาว่าตัวเองชั่ว
กล่าวหาว่าตัวเอง ผู้ที่มีนิสัยพาล ย่อมหาเหตุผลที่จะพานผู้ ที่ไม่มีความผิดลงได้นะคะเด็กๆอยากเป็นเหมือนหมาป่าไหมคะ ไม่อยากเป็นนะคะโอเคค่ะเก่งมากแอมตีค่ะเพื่อน
หมาป่ากับลูกแกะ
แล้วเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไร
หมาป่ากับลูกแกะภาษาอังกฤษด้วย
โอเคใส่ก่อน ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ เรารู้แล้วว่าตัวละครคืออะไรเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
แกะ
แกะภาษาอังกฤษว่าอะไร
Sheep
Lamb ลูกแกะ sheep ก็คือแกะ lamb ลูกแกะได้เหมือนกันนะคะ sheep ก็ได้ โอเคนี่คืออะไร
ลูก
Wolf อันนี้ล่ะ
โอ้โห
โอเคเจ้าหมาป่าทำยังไงเมื่อกี้ angry แปลว่าอะไรคะ โมโหใช่ไหมคะโกรธหรือโมโหหนักมากเลยนะคะ โอเคค่ะออกเสียงพร้อมกัน ทีนี้หมาป่ามีตัวอะไรบ้างคะ ออกเสียงพร้อมกันข้างใน 1 2 3 F V V โอเค W ออกเสียงค่ะ V ไม่เล่นหนูจะเล่นทำไมคะเอาออกได้แล้ว แล้วตัวอะไรคะ อ๋อ L V โอเคต่อมาค่ะ Lamb มีตัวอะไรคะ L ดังๆค่ะข้างในดัง one two three
L A R M
โอเค Angry ตัวอะไรคะ
M
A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  A D
N
N N G R
Y
Y
โอเค เก่งมากค่ะปรบมือค่ะ angry แปลว่าอะไรคะ
โมโห
โมโห นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรคะภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two three อ่ะ one two three
The Wolf and the Lamb.
โอเค เก่งมากค่ะปรบมือค่ะ